ยี่สิบนาที
ใช่
สิบนาที
รวมเป็นเท่าไหร่
วงเนี้ยวง
เอาที่ได้
รวมเป็นสามห้ารวม
เนี้ยสิ
อ่ะ
เป็นสามห้า
ไม่ต้องรู้
เออ
ถ้าเกิดว่ารวม insert ด้วยก็ประมาณสามสิบ
เออ
อ่ะ
อ่ะเริ่มมาแล้วนะ
เริ่ม ค่ะมาละครจะ
มาแล้ว
on แล้วค่ะวันนี้เอาฤกษ์เอาชัยยังไงบ้างคะ
วันนี้วันแรกครับละครเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงครับ
เออ
จะได้เห็นกันแล้วนะคะสองทุ่มครึ่งนี้ค่ะ
เลิก เลิกดีวันนี้สามกันยา
อุ้ยใช่ครับ
แน่นอนที่สุด
สามกันยา
เออดูดิ
เรื่องเนี้ยแบบ
สามเดือนเก้า
อ่า
สามเดือนเก้า
เรื่องราวเป็นยังไงนะ
เรื่องราวก็คือเอ่อ นายฮอยคนนี้ค่ะได้มาปฏิบัติภารกิจร่วมกับเอ่อขุนนางคนนี้นะคะใช่ก็คือมาเป็นเมียกำมะลอค่ะเรื่องราวย่อๆก็ประมาณนี้ค่ะแต่ว่ามันจะมีความแบบป่วนมีเหตุการณ์อะไรต่างๆเยอะกว่านี้มากๆเลยค่ะ
อ่าครับ ครับ ครับ
อืม
ค่ะก็มาเจอคุณเอกอ่ะ
อ่ะ character ของ character พระเอก
อ๋อเอ่อ character ของผมเองก็จริงๆเป็นคนที่แบบค่อนข้างจริงจังมากครับแล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานแบบเพื่อบ้านเมืองแล้วก็ทำทุกอย่างเลยแต่ว่า คือชีวิตอะไม่เคยโกหกเลยโกหกครั้งแรกก็คือโกหกว่าเขาเป็นเมียนี่แหละครับ
อ๋อ
เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องผ่านภารกิจในการที่จะทำภารกิจให้บ้านเมืองเราก็เลยต้องโกหกพอเริ่มโกหกครั้งแรกนั่นแหละความเอ่อความวุ่นวายมันเลยเกิดขึ้นครับ ก็เลย ก็เลยเกิดขึ้นนั่นแหละครับ
เพราะว่ามีผู้ที่ร่วมใส่ใจใช่ไหมเป็นจำนวนมาก
ใช่
เออชาวคณะใส่ใจ
ค่ะในความรักครั้งนี้ค่ะ
อ่ะแล้วเบลล่ะคะ character ในเรื่อง
ก็จะเป็นแบบนายฮ้อย
โบ๊ะบะหรือเรียบร้อยนะ
นายฮ้อยก็คือเป็นแบบสาวห้าวคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันไม่รู้จักความเป็นอะไรคือกุลสตรีหรือว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไงเพราะว่าปกติแล้วสนิทแต่กับควายไม่เคยสนิทกับคน <laughs> พอทีเนี้ยพอมันต้องมาใช้ชีวิตใช้อยู่อยู่ในสังคมร่วมกับคนเนี่ยก็ต้องมีคนเนี้ยกับมี mentor คือพี่แพทณปภาค่ะ
อืม
ได้เป็นพาการในการสอนว่าเออเธอจะควรจะต้องทำตัวอย่างนี้นะถ้าเธออยากจะแบบให้มันดูเนียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบเหมือนเกิดเกิดภาพเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆตามมา
อืม
รวมถึงเป็นคนที่นึกว่าตัวเองเป็นฮีโร่คิดว่าตัวเองจะสามารถปกป้องทุกคนได้หรือปกป้องบ้านเมืองได้
อ่า
ก็จะเห็นคำดวงไปในทุกๆที่ค่ะเพื่อปกป้องไม่ว่าจะอะไรก็ตาม
เขามีวิชาด้วยไงการต่อสู้นู่นนี่นั่นจะมาถึงแบบว่าวิชาแบบอีกทางหนึ่งเขาก็ทำได้
อ่า อ่า
เล่นเป็นคนเก่งอีกค่ะ
เออ
ค่ะ
โอเคแบมคะใน character ในเรื่องเป็นไงคะ
อ่าแบมเซรานะ น้องแบม
ค่ะก็รับบทเป็นแม่ยี่สุนนะคะแม่ยี่สุนก็จะเป็นแบบว่าผู้หญิงเรียบร้อยที่อยู่ในเมืองทุ่งใหญ่แบบบ้านเดียวกับขุนเอกค่ะแล้วก็เป็นเหมือนแฟนเก่าของพี่ขุนเอกค่ะที่
แล้วแฟนใหม่
แฟนใหม่คือพระสมิงค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็แบบเหมือน character คือเขาก็จะเป็นผู้หญิงเรียบร้อยแต่ว่าเขาก็จะมีเนื้อแท้คือมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีชั้นเชิงแล้วก็ มองเห็นคำดวงเป็นศัตรูหัวใจก็คือจะแบบไปพยายามหาวิธีการหลากหลายแบบวิธีการเพื่ออยากได้ขุนเอกคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเดี๋ยวบอลล่ะคะในเรื่อง
เอ่อรับบทเป็น
รับบทเป็นอะไรเอ่ย
ขุนเม่นครับ
คุณเม่น
<laughs> ขุนเม่นครับ
สักพักหนึ่งแล้ว
มารับบทเป็นขุนเม่นครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบใส่ใจคนอื่นนะครับ ยิ่งเป็นขุนเอกด้วยก็จะใส่ใจเป็นพิเศษนิดนึงครับเพราะเขาเนี่ยเป็นทั้งคนหล่อและเป็นทั้งคนเก่ง
เออ
ผมก็อยากได้ ได้ยศได้ตำแหน่งนะครับก็เลยต้องใส่ใจเขาเป็นพิเศษนิดนึง
ก็คืออิจฉาริษยา
ใช่แต่พาผู้ชายอ่ะ
อ่ะแพร
เออน้องแพร
ค่ะ
ในเรื่องยังไงคะ
อิจฉาอิจฉา
ในเรื่องแพรรับบทเป็นผิงค่ะผิงก็จะเป็นสาวชาวบ้านที่วันๆก็ต้องทำงานเพื่อ เอ่อเหมือนแก้ปัญหาชีวิตส่วนตัวของตัวเองในครอบครัวอะไรอย่างนี้ค่ะก็จะมาผูกมิตรกับคำดวงเพราะว่าเขามีน้ำใจแบบช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
She's my sis ค่ะ
ไม่ซี
ใช่
อืม
แล้วเราก็จะบู
แล้ว อืม
ประมาณนี้
บูด้วย
ใช่ค่ะ
เลิศ
เล่นจริงไหมเล่นจริงไหมโบ
จริงค่ะ
ต้องไปเรียนอะไรเพิ่มเติมไหมคะ หรือว่าแบบ
อ่าจริงๆมันไม่ก็
เข้าทางเลย
<laughs> เป็นอะไรใหม่ๆค่ะเรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ได้ฝึกก็ขอบคุณพี่วิทย์แล้วก็ทีมพี่สตันด้วยที่แบบคอยสอนเราตลอดเลย
เออ เออ
ก็คือต้องเรียนในกองนั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันด้วย location ก็จะต้องดูว่าถ่ายตรงไหนจะต้อง adapt อะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ยก็เรียกว่าเรียนสด
อืม เออ
เรียนสดในทุกวัน
มาเป็นคนดีบ้างในบ้านในภาคในเรื่องนี้
เฮ้ย
ค่ะ
ดีไหม
หรือเปล่า
ดีหรือเปล่า
ค่ะ ส่วนตัวคิดว่าดี
เอ้ย
ถ้าเกิดว่าส่วนตัวคิดว่าดีแสดงว่าไม่ดีแล้ว
เอ้ย
พระเอกเฉลยแล้วเห็นปะเออพระเอกเฉลย
เออ
เอออาจจะว่าหรือว่าอาจจะดีก็ได้
อ่าน้องไอซ์
อ่า เอาไอซ์ครับ
ครับของไอก็รับบทคุณพระสมิงครับคุณพระสมิงก็จะเป็นลูกของเจ้าเมืองทุ่งใหญ่ครับผมแล้วก็จะมีความเด็ดขาดในการตัดสินใจเพราะว่าถ้าเราตัดสินใจพลาดแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยปัญหาก็จะเกิดกับเมืองบ้านเมืองเราเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของคุณพระสมิงจะต้องเด็ดขาด
ในเรื่อง อืมอ่ะขอถามเบล เรื่องเนี้ยทั้งต้องอยู่กับน้องควายใช่ไหมคะต้องพูดอีสานอีกอะไรยากกว่ากันเออต้องพูดอีก
ต้องบูอีก
ท้าทายระบบมากเลยค่ะ <laughs> คือระบบแบบสลวนไปหมดเลยคือวันวันหนึ่งจะเออมันเปลี่ยน character เยอะค่ะค่อนข้างเยอะกับน้องควายก็มีความยากก็คือแบบมันเหมือนแบบสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงอะไรอย่างเงี้ยคือเอฟเฟกต์ของเบลนี่ก็คือการพูดภาษาอีสาน ก็ต้องจำเป็นคาราโอเกะเลยค่ะแล้วก็ เพิ่งจะทราบว่าภาษาอีสานแท้อะคือมีมีเสียงขึ้นลงเยอะมากค่ะ คือแม่เบลเป็นคนอีสานแต่เป็นอีสานเหนือจะเรียนกับแม่ก็ไม่ได้แบบโอ๊ยแม่โอ๊ยไม่ได้เขาบอกว่าเราเพี้ยนเราแบบสำเนียงเราบัดได้เลยแม่เราก็เลยแบบเหมือนต้องเรียนกับคุณครูโดยเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคนประกบตลอดก็ก็ทางต้องจำเอ่อ
เออ
dialogue ที่เป็นอีสานด้วยเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นภาษากลางจำพวก pattern พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็หลายอย่างอยู่ค่ะ
อย่างน้องควายเราต้องขี่แบบยังไงขนาดไหน
ก็น้องควายเคยเจอกันมาแล้วค่ะเป็นรู้จักกันแล้วก็เลย <laughs> ก็อย่างที่บอก
ได้เคยร่วมงานกันไหม
สนิทกันมาสนิทกันตอนไหน
อันนี้อันนี้มันคล้ายๆคล้ายๆกับเออในเรื่องนิดนึงว่าแบบ
แล้วเหรอ
เออ
สนิทกับควายมากกว่าสนิทกับเออ
เออ
character คนอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เคยทำความรู้จักกันมาแล้วก็เลยถือว่าค่อนข้างราบรื่น
ก็เคยได้ร่วมงานกัน อืม
ค่ะ ความจริงในเรื่องในฮอยจะต้องขี่ม้า แต่ทีเนี้ยแบบกลัวม้าม้าสูง
เออ เออ
กลัวแบบตกลงมาเพราะว่าไม่สนิทกับม้าแต่สนิทกับควายก็เลยพี่วิทย์คะหนูขอเลือกควายได้ไหมคะ
อ๋อ
ก็
ก็เลยขี่
ก็คือ
เลยได้ขี่ควาย
ควายไปเลย
ก็คือ request เอง
ค่ะ
อ๋อ
ว่าเป็นต้องเป็นควาย
ใช่ค่ะ
โอ้
แล้วเราต้องทำความเข้าใจกับน้องเขายังไงเวลาเล่นจะได้ไม่
เออ
ตื่นตระหนกไม่อะไรกัน
เออน้องค่อนข้างเก่งน้องเป็นดารามาหลายปี
อ๋อ
น่าจะเดบิวต์มาพร้อมๆกัน
อ๋อ
ก็เลย ค่อนข้างเป็นเลเวลเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออ
แต่ว่าน้องน้องก็จะ ต้องมีช่วงเวลาพักเวลาที่ร้อนเกินไปหรือว่า คือถ้าเขาส่ายหรือหงุดหงิดก็จะรู้แล้ว หรือเวลาจะเข้าหาเขาต้องเข้าข้างหน้า จับหรืออาจจะจับเขาเอาไว้เผื่อป้องกันตัวเองอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ก็คือเชี่ยวชาญเรื่องน้องควายแล้ว
ก็ค่อนข้างมากกว่าม้า
สภาพเหมือนรู้ใจกันเลย
โอ้ย
เออเหมือนรู้ใจเจมส์บอก
มัน
รู้ใจ
เหมือนรู้ใจกันด้วย
มันรู้ใจกันเลยใช่
โอ้
อ่ะเรื่องนี้เรากลับมาเจอกันในรอบเกือบสิบปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างหรือว่าก็ต่อติดได้เลยชิว
จริงๆตอนแรกอะผมก็นั่งมองหน้าเขาก่อนที่จะเล่นกันนะครับก็แบบ
มองหน้าแล้วยังไง
ไปไงดีนะอะไรเงี้ย
มันจะ
อ๋อ
ไปเออมันจะไปไงดีนะอะไรเงี้ย
รอดไม่รอดโอเคไหม
เออ
แต่ว่าพอเข้าซีนแรกอะก็รู้สึกเลยว่าโอเครอดชัวร์เพราะว่าคือด้วยความที่แบบเหมือนเราเราเคยเล่นด้วยกันแล้วเราก็จะแบบรู้จังหวะกันแต่ว่ามันเหมือนมาในเวอร์ชันที่อัปเกรดแล้ว
อ่า เออ
ทุกคนก็จะแบบไปสะสมอะไรแบบว่าสิ่งที่แบบตัวเองชอบตัวเองเคยเล่นนู่นนี่นั่นมาอะไรเงี้ยแล้วพอมาเจอกันมันก็เป็นแบบ มันก็เป็นคู่เดิมที่แบบรสชาติใหม่
เออ
อืม
แล้ว
ผมว่ามันก็เฟี้ยวดี
แล้วคะแนนความแพรวพราวเขาล่ะเพิ่มมากขึ้นไหม ความแพรวพราวเล่นมุกเออ
ผมเหรอ
เออ
อ๋อเขาเหรอ
อ่ะให้เราอ่ะบอกพูดถึง
อ๋อ
ว่าเบล
เขา
อ๋อ
เออ
แพรวพราวไหม
เขาแพ้วพราวอยู่แล้วแพ้วพราวอยู่แล้วครับก็คือคือผมว่าไอ้ไอ้เรื่องเนี้ยที่มันสนุกก็คือว่า
เออ
ใน situation อะ ซีนต่างๆมันเปิดโอกาสให้เล่น comedy ได้
อ่า
แล้วมันเป็น comedy ที่แบบ comedy สองคน
เออ
มันก็เลยกลายเป็นว่ามีการถกกันค่อนข้างเยอะ
อ่า
ก่อนจะถ่าย
ใช่แล้วก็ตอนแรกขอสารภาพเลยนะ
เออ
คิดว่าเขาจะห้าบาทสิบบาทกว่านี้
เออเออ
ไม่คุณเขาร้อยเขาพันเลย
โอ้โห
มาห้ามาสิบบาทอะไรครับ
เออ
ไม่สมศักดิ์ศรีเลย
เออ
เขาแบบโอ้โห คือมันมีหลายอย่างมากที่เราไม่เชื่อว่า เฮ้ย มันจะแบบทำขนาดนี้เลยเหรออย่างเงี้ย
เออ
มันก็หลุดขำกันค่อนข้างเยอะ แต่ก็ทำให้บรรยากาศในกองดีใช่ไหมทุกคน
สนุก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 
มันมีอะไร จะมีอะไร
ค่ะ
คือเราอะสนุกกันสองคน
เปล่านะแพรเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
อันนี้คือหน้ามีความสุขของแพรค่ะ
เอา เหรอ
คือเราอะสนุกกันสองคนจริงๆ เพราะว่ามันมันมีจินตนาการในหัวแล้ว
ใช่สนุกกันสองคน
เออ
มันก็เฮ้ยมันไม่น่าเชื่อว่ามันจะแหวกจินตนาการของเราแบบไปได้ขนาดนี้
เออมัน ใช่
แต่ว่าเราก็คือต้องแบบเหมือนขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้อาจจะเสียเวลานิดนึงในการแบบเราอาจจะหลุดขำบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเชื่อว่าคนดูน่าจะได้ดูอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ไม่คาดคิดค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ๆอ่ะอย่างแบมเห็นบอกพีเรียดเรื่องแรกเหรอคะ
เป็นเรื่องแรกที่เป็นพีเรียดแบบ
จ้ะ
ยุคยุคนี้ยุคนี้ครับ
ขนาดนี้ใช่ค่ะ
เพราะว่าชีเคยเล่นเป็นลูกของเราสองคนมาแล้ว
ใช่ค่ะเรื่องที่แล้วเล่นเป็นลูกของคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะเรื่องนี้มาฟาดกันค่ะ
เป็นลูก เออ เออ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะพอมันต้องแบบ
ต้องมาฟาด
อ่าพอมาฟาดด้วยแล้วเป็นพีเรียดแบบจริงจัง
แล้วแล้วแล้วจิกจิกหัวเขาทุบกำแพงเป็นไงทุบเสา
ไม่อยากทำเลย เพราะว่าเขาสวยมาก
แล้วสู้เขาได้เหรอเขาเป็นนายฮ้อยนะลูก
สู้ไม่ได้หรอกค่ะนั่นมันเป็นความคิดในสู้ในความคิดเฉยๆ
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้ว
แล้วเป็นไงได้ร่วมงานกับ
ก็สนุกค่ะน่ารักแล้วก็แบบพี่ๆน่ารักมากคือเข้าไปวันแรกมันตื่นเต้นมาก แต่ว่าแบบได้เข้าฉากกับพี่เบลอย่างเงี้ยพี่เบลส่งให้ดีมากค่ะ แล้วก็อืมคือแบบ
แล้วมีอะไรพูดถึงพี่บ้างไหมเผื่อเผื่อข้ามเข้ามาเลย
เออ
เออนิดหน่อย
พี่เจมส์น่ารักมากค่ะ ก็ดีดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่เจมส์
อ๋อ แค่นี้เองเหรอ รู้ปลอมมากเลยไม่เป็นไรเราข้ามไปเลย
ใช่
เหมือนพระเอกอยากให้ชมแพรสักนิดนึงอ่ะแพร
เออ แพรชมพระเอกหน่อย
พระเอกเขาอยากให้ชมสักนิดนึง
ขำอะไรขำชมด้วย
เราข้ามเราคือเราข้ามเรื่องชมผมไปเลย
อ๋อ
แล้วไอซ์ล่ะคะ
ชมเจมส์
ชมพี่เจมส์
เล่นเป็นเพื่อนกันสนิทกัน
เออ
เพื่อนสนิทเลยนะพี่เจมส์ก็
เป็นเป็นเป็นคู่ขากัน
คู่ขาครับส่วนใหญ่พี่เจมส์จะแบบว่าสอนสอน
ไม่ใช่เป็นเพื่อนแล้วกัน เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
เออ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออ
เพื่อนคู่หู
เออ
คู่หูได้คู่ขาอาจจะไม่ใช่
คู่ขา
ใช้คำไม่เคยถูกเลยชีวิต
เออ
เรื่องนี้เบลก็จะโบ๊ะบะอีกรอบใช่ไหม
ก็โบบาค่ะ แต่เป็นโบบาที่เอาจริง ๆ ก็รู้สึกว่าไม่เคย มันมันไม่เหมือนสิ่งที่เคยเล่นมาค่ะ ก็เราก็ไปเวิร์กช็อปกันมาค่ะเวิร์กช็อปกันอยู่แบบประมาณหลายรอบอยู่เพื่อแบบหาหาจริงๆว่าเฮ้ยคำดวงมันจะต้องเป็นอะไรที่แบบ ก็เป็นเป็นอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ผมผมว่า comedy ในเรื่องเนี้ยมันมันจะไม่ใช่แบบจังหวะล็อกอะไรเงี้ยครับคือคือมันเป็นการไหลของแบบนักแสดง ซึ่งมันต้องแบบมันต้องรอดูจังหวะหน้างาน แล้วมันผมว่ามันก็เป็นความน่ารักที่มันจะค่อย ๆ แบบดำเนินเรื่องไปด้วย แล้วก็เห็นความตลกโบ๊ะบะที่แบบเป็นธรรมชาติของในในในตัวละครนั้นๆอะไรเงี้ยครับก็ต้องหาแบบจังหวะเอาก็ถือว่าสนุกครับเป็นอะไรที่
เอาวันนี้ตอนแรกแล้วค่ะ ฝาก
ฝาก
ห้ามพลาดห้ามพลาด
อ่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะ เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงนะคะ ตอนแรกค่ะ ฝากติดแฮชแท็กให้พวกเราด้วยนะคะ เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง อี พี หนึ่งค่ะ คือรับรองว่าทุกคนจะได้เห็นอะไรที่ใหม่ๆ สนุกสนุกๆนะคะ แล้วก็ได้ขำตั้งแต่ตอนแรกแน่นอน
เจมส์เสริมอะไรไหมคะ
อยากให้ดูครับไม่มีอะไรเสริมเลยนะอยากให้ดูจริงๆ
รับประกันหน่อยรับประกันหน่อยความฮาความโบ๊ะบะ
แล้วเขาจะมาทำอะไรผมไหมครับ แต่ว่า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 ฮาแน่นอน
เออ
รับประกันได้รับประกันได้รับประกันได้ครับ คือรับประกันได้เลยว่า คือเราเราจะเห็นความสนุกความเฮฮาในเรื่องนี้แน่นอน แล้วก็เราจะเห็นเส้นเรื่องที่แบบว่าน่าติดตามไปด้วยในภาพยนตร์เอ้ยในภาพยนตร์ว่ะในในละครเรื่องนี้ครับ
ใช้คำว่าอยากให้ทุกคนมีความสุขกับละครเรื่องนี้แล้วกันค่ะ
โอเค
ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ
เสิร์ฟสาว
หนุ่มๆ
ทุกท่านครับกล้องนี้นะครับภาพนิ่งนะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ขอกล้องนี้ครับ ขอกล้องนี้ครับกล้องนี้ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามอีกทีค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอกล้องนี้ครับ ขอกล้องนี้นะครับ โอเคขอบคุณครับ
เข้าไปจูนนะคะ
ขอกล้องนี้ด้วยนะคะกล้องนี้นะคะ ขอกล้องนี้หน่อยนะคะหนึ่งสองสามเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
กลางนะครับตรงกลางนะครับ
โอเคนะคะ
โอเค
ค่ะ เดี๋ยวขอพี่เจมส์อยู่ก่อนนะคะ
พี่เจมส์อยู่ก่อนพี่เบลไปอีกบูธหนึ่ง